โอ้ <laughs> ต้องหมอบ ต้องจอบ ต้องคลาน เตี้ยต่ำหลาย ดก ดก บักม่วงเบา บักม่วงกะล่อน ว่าซั่น คุณแม่ว่า ว่าพี่เจ้าก็มาถ่ายแหน่เป็นหยัง ว่าซั่น ถ่ายให้พี่ให้น้องแหน่เป็นหยัง ว่าซั่น ลาวว่า ยายพินก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง มาชมต้นบักม่วงคุณแม่ศรี หมากก็พอกินพอขบโปะแล้ว ว่าซั่นลาวว่า หลายหลาย ดกกะดกพี่น้อง ได้หมอบได้คลานไปได้อย่างนี้ <laughs> ได้หมอบได้จอบได้คลานไป มันเตี้ยมันต่ำเนาะพี่น้อง ต้องเอียงไปนำ เป็นพวงเป็นพวงมึงแน่ พาเบิ่งความดกกันเด้อ มีสองต้นจ้า มีสองต้น มีสองต้น บ่ทันได้ใหญ่คัก ใหญ่บ่ทันดอก ลาวว่า ใหญ่บ่ทันดอก ลูกหลานหลายว่าซั่น หลานสาวหลายก็มาเอาของย่าไปกินว่าซั่น ยายพินก็พาเบิ่งก็เด้อบาดนี้เด้อ ดกส่ำใด นั่น เป็นพวงเป็นพวงบ่ เพิ่นว่าปลูกบ่โดนก็ได้กินดอกป้าพินว่าซั่น ของยายพินบ่ทันได้มีพันธุ์นี่ก็สิได้หามาปลูกอยู่คือแม่ใหญ่อยู่นั่นล่ะ เบิ่งดู เป็นพวงเป็นพวง มีสามต้นจ้ะ สองต้นน่ะเตี้ยต่ำ ต่ำ
อันนี้มันได้ 2 ปีแล้ว ต้นมันสูง
โอ้ ต้นสูงได้ 2 ปี ต้นเตี้ยได้เท่าใดปีนี่แม่ใหญ่ โอ้ ต้นเตี้ยได้ปีหนึ่งก็ได้กิน ลาวว่าเบิ่งดู พุ้น หน่วยบักใหญ่ เออ บักม่วงเบา บักม่วงกะล่อน เพิ่นว่า เจ้าสิไปถ่ายอีหยังต้นสูงๆ มาเอาอันต่ำๆเตี้ยๆนี่ไปหยัง เพิ่นว่าเนาะ เออ เอาไปกินละแม่ ว่าซั่น แม่ใหญ่ลาวว่า ลาวบ่ขี้ถี่ขี้แพงเด้ พี่น้อง แบ่งลูกแบ่งหลานกินอยู่นี่แหละ <laughs> เบิ่งบ่ โอ้ย อันนี้ก็ต่ำโพด ต่ำโพด ต่ำโพด นี่ เบิ่งดูพี่น้อง บ่ว่าแต่คนกินแล้ว ไก่ก็กินนำมาแล้ว เคี่ยจนหลุดจนลุ่ยหมด โอ้ย ยายพินสิเอาอันต่ำๆนี่ล่ะ เออ จะเก็บเอาอันต่ำๆนี่ล่ะ สิพาพี่พาน้องหักเอาอันต่ำๆ ต่ำโพดต่ำโพเว้ย <laughs> บ่ท่วมหัวยายพินจักอันเด้ อย่างนี้เตี้ยต่ำคักหลาย เอา ย่างเลาะก็หลายแล้ว ย่างเบิ่งก็หลายแล้ว มาเอาไปแนวไปกินส้มก่อนบัดนี้ แดดแฮงออกแล้ว แม่ใหญ่ลาวก็บ่ขี้ถี่ขี้แพงเด้ ลาวว่าป้าพินเอ้ย เอาไปกินโลดว่าซั่น เอาไปกินโลดเจ้าว่าซั่น เว้าเรื่องเงินเรื่องคำลาวก็ว่า ข่อยบ่เอาดอก ให้เจ้าเอาไปกินโลดว่าซั่นลาวว่าเนาะ พาพี่พาน้องเฮาเอาก่อนมึงดู เอาอันเปื่อยๆ อันไก่จิกนี่ล่ะ เออ เอาอันเฟื่อยๆ อันไก่จิกนี่ล่ะ เพิ่นว่า ป้าพินเอาโลดเด้อ ว่าซั่น เจ้าต้องเอาแบบเป็นพวงเด้อ เจ้าอย่าเอาเป็นหน่วย ว่าซั่นละว่า <laughs> เอาแบบเป็นพวงเด้อ ว่าซั่น ถืกใจยายพินคักพี่น้อง มันจั่งจะถือง่ายเนาะ มันก็น่ะ พวงใด พวงใด พี่น้องว่าพวงใดเป็นตาเอา พวงใดเป็นตากิน โอ้ย สะออนได้เลือกพี่เสียดายน้อง เอาหลายก็ผัดสิกินบ่หมด มันผัดสิเหี่ยว สิมาขอลาวอีกทีหลัง ลาวก็สิเกรงใจลาวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่เอาหลายดอก เอาจักพวงหนึ่ง บ่เอาหลาย เอาจักพวงหนึ่ง ห้วย บ่ค่อยหลายเด้นี่ เบิ่งกันน่ะ บ่หลายจั่งใดจั่งเป็นจั่งซั้นล่ะ ยายพินหาว่าพวงก็สิบ่ใหญ่อยู่บ่ เอาก็ใหญ่ตั๊วเนาะ เนี่ย นั่น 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 หักแกะโลด จะมาหักง่ายหักได้แท้ละบัดนี้ นั่น <laughs> โอ้ เอาพวงบักใหญ่ <laughs> เอาพวงบักใหญ่เบิ่งดูล่ะพี่น้อง แม่ใหญ่สิว่าจั่งใดเนาะ บัดนี้แม่ใหญ่บ่ว่าดอก แม่ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ละ มา มา มาไปกินหมากม่วงน้ำปลาหวานกับยายพินจ้า